มากินมะม่วงกันนะคะมะม่วงอกร่องสุกค่ะ นี่ค่ะ สมัยนี้ก็จะกินแต่มะม่วงพวกนี้นะคะมะม่วงโบราณไม่ค่อยมีแล้วนะคะ พวก มะม่วง กะล่อนเนี่ยลูกกลมๆเล็กๆเนาะก็จะหายากขึ้นมะม่วงน้อยเนี่ยมะม่วงบ้านเนี่ยหายากขึ้นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้เพราะว่าเขาจะมีกิ่งพันธุ์ขาย แล้วพอเราก็ซื้อมาปลูกกัน มันก็จะขยายไปอย่างนี้นะคะมะม่วงดั้งเดิมโบราณเนี่ยก็จะหายไปทีละน้อยเนาะ มัน ก็ดีนะคะพูดถึงแต่เมื่อก่อนไม่เคยรู้จักมะม่วงพวกนี้นะคะจะรู้แค่จากมะม่วงบ้านเนี้ย มะม่วงน้อยนี่ฝนจะตกค่ะ เริ่มมีฝน ปอแปะปอแปะนะคะสังกะสีค่ะทำให้นึกถึงตอนเป็นเด็ก เวลาฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็วิ่งไปใต้ต้นมะม่วงนะคะ ไปรอเก็บมะม่วงสุกมันร่วง หรือมะม่วงที่มันเริ่มจะสุกมันจะคั่วไม่ค่อยเหนียวเนาะมันจะร่วงง่ายลมพัดแรงๆมันก็จะร่วง ที่ต้องการมากที่สุด คือมะม่วงน้อยนะคะ ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่าสมัยเนี้ย มันจะเป็นลูกเล็กๆ ยาวๆประมาณขนาดนี้ค่ะไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกยาวๆเรียวๆเนาะ มันจะออกสีเขียวๆนะคะ ขนาดสุกก็ยังสีเขียวนะคะ ที่พิเศษเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราเอามา เลาะเมล็ดออกเนาะเขาเรียกว่าอะไรเขาตัดขั้วแล้วก็บีบเอาเม็ดมันออกนะครับแล้วมันจะเหลือแค่เนื้อกับเปลือกเราข้าวยัดเข้าไปแทน แล้วก็ ใช้ช้อนตักกิน ไม่ใช้ช้อนตักก็ ใช้ปากนะคะ ดูดกินนะทีละนิดอร่อยมากค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะหายากมาก แต่ยังเจอมะม่วงกะล่อนอยู่นะคะ ยังพอมีอยู่ค่ะ ว่าแล้วก็มากินมะม่วงกันนะคะ แต่เนื้อมันจะนิ่มนะคะมันไม่ค่อยแข็งเหมือนมะม่วงบ้านแบบโบราณเนาะมะม่วงสมัยเนี้ยอย่างมะม่วงเขียวเสวยเนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ยเนื้อมันจะนิ่ม ก็อร่อยนะคะ ฝนจะตกแล้วค่ะ เริ่มปล่อยปอแปะนะคะลมก็เริ่มมาแล้ว ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ฝนจะตกเพราะว่าร้อนมานานแล้วก็แห้งแล้งมานานนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะฝนจะตกแล้วค่ะ